แม่น้ำในใจมันไหลมันเลี้ยวตามใจไฟหาไปพบมายาแห่งทุกข์และสุขใจ แม่โขงมันรินมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คน
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครลี้ลับนะครับผมแล้วก็เป็นละครออกแนวความเชื่อนะครับนั่นคือเรื่องแม่โขงนั่นเองนะครับผมมีบูแอคชั่นปะปนด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับก็มีกระแสนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยกำลังจะถูกรีเมคนะครับผมโดยค่ายพอดีคำนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินกระแสข่าวเนี้ยมานานยาวนานแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดย้ำกระแสของข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ว่าหลักๆของคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องย่อของเรื่องแม่โขงกันว่าจริงๆแล้วในเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงกันนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมจะขอหยิบยกจากเว็บไซต์ entertain ที่นี่ .com นะครับผมมาให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังนะครับในเนื้อหาของข่าวที่เขาบอกเนี่ยจะเป็นข่าวเมื่อปี 60 นะครับผมจะบอกถึงตัวนักแสดงที่ถูกวางไว้นะครับผมนั่นก็คือมิกทองระย้ากับปุ๊กลุกนั่นเองครับซึ่งผมเคยทำคลิปล่าสุดไปแล้วว่าปุ๊กลุกฝนทิพย์เนี่ยเขาหมดสัญญาไปกับทางช่อง 7 แล้วนะครับซึ่งถ้าถูกวางตัวแล้วเนี่ยนางเอกน่าจะเปลี่ยนนะครับผมแล้วแฟนๆเนี่ยก็ลุ้นให้เป็นเซฟานี่นะครับผมมาคู่กับมิกทองระย้าเพราะว่าพระเอกกับนางเอกในเรื่องนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งทั้งคู่นะครับก็เลยแบบว่าเซฟานี่เนี่ยก็เหมาะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหาของข่าวกันดีกว่านะครับผมแล้วก็เรื่องย่อด้วยนะครับผมว่าเรื่องแม่โขงเนี่ยเป็นยังไงนะครับเขาได้ขึ้นหัวข้อไว้ว่าฮือฮาลือช่อง 7 เตรียมสร้างละครแม่โขงกับความลึกลับของพญานาคและนี่คือพระนางแม่โขงเป็นละครแนวผจญภัยแอคชั่นโรแมนติกออกอากาศทางช่อง7สีปีพ.ศ. 2544 นำแสดงโดยพีททองเจือ นิ้งกุลสตรีครั้งนั้นผลิตโดยบริษัท RS โดยเป็นเรื่องราวของการสืบค้นทหารอเมริกันที่สูญหายไปในสงครามเวียดนามการตามล่าสมบัติของกษัตริย์โบราณแห่งอาณาจักรลาวเรื่องราวของประวัติศาสตร์อารยธรรมของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงเรื่องราวของชนเผ่าภูลิซึ่งเล่าขานกันเป็นตำนานลี้ลับอันไม่ปรากฏในแผนที่ใดๆการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเพื่อเชื่อมไทยลาวทั้งทางเศรษฐกิจการค้าและวัฒนธรรมตลอดจนขบวนการค้ายาเสพติดเรื่องเหล่านี้สอดร้อยเข้าด้วยกันโดยพญานาคงูยักษ์ในตำนานของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งทำหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์สมบัติของแผ่นดินบังดาลให้บังเกิดความตายลึกลับอย่างน่าสะพรึงกลัวและมีเงื่อนงำตามความเชื่อเรื่องกรรมที่ก่อขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเรื่องย่อนะครับผมเดี๋ยวผมขอสรุปเนื้อหาของเรื่องย่อสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเขาบอกว่าเป็นเรื่องเล่านะครับผมของการสืบค้นทหารอเมริกันที่สูญหายไปนะครับผมในสงครามเวียดนามนะครับจริงๆแล้วทหารที่สูญหายไปเนี่ยคือเขาเหมือนแบบหลบหนีสงครามนะครับผมแล้วเขาเนี่ยไป เจอชนเผ่าภูรินะครับซึ่งชนเผ่าภูริเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ทำแต่ความดีครับจะแบบเหมือนเป็นพวกถือศีลน่ะถ้าใครทำผิดน่ะก็จะไม่ได้ออกจากชนเผ่าภูริเนี่ยตลอดไปนะครับแต่ถ้าใครแบบว่าใครแบบว่าเป็นไม่มีความคิดชั่วอะไรเงี้ยเขาจะสามารถเข้ามาแล้วพอหมดกรรมเนี่ยก็สามารถออกไปได้นะครับทหารเวียดนามทั้งหมดเนี่ยก็เลยแบบว่าอยู่ที่ชนเผ่าภูรินะครับทำให้ตัวพระเอกกับนางเอกเราเนี่ยเหมือนก็ช่วยกันตามหาว่ามีชนเผ่าภูริจริงๆไหมแล้วก็พระเอกเนี่ยได้ถูกให้มาช่วยตามหาพวกทหารอเมริกันที่หายไปจากสงครามเวียดนามนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของสมบัตินะครับผมสมบัติเนี่ยที่ถูกซ่อนไว้ในถ้ำนะครับปกป้องสมบัตินั่นคือพญานาคนั่นเองนะครับพญานาคเนี่ยจะปกป้องสมบัตินะครับผมแล้วถ้าใครเนี่ยมีความคิดชั่วนะครับผมที่จะมาขโมยสมบัติเนี่ยพญานาคเนี่ยก็จะจัดการโดยการฆ่าแบบว่าโหดมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้หางตวัดหรือว่าเป็นการกัดจนขาดครึ่งนะครับผมถ้าใครเคยดูภาคเก่าเนี่ยก็จะรู้ว่าพญานาคเนี่ยฆ่าได้โหดมากนะครับแล้วก็มีเรื่องของการค้ายาเสพติดนะครับผมระหว่างชายแดนไทยแล้วก็ลาวนะครับผมเลยมีความคิดว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยนำมาสร้างเนี่ยอาจจะแบบว่าใช้ประเทศลาวไม่ได้หรือเปล่านะครับผมอาจจะแบบว่าความเชื่อถือทางด้านประเทศอะไรเงี้ยเกิดขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนประเทศหรือเปล่าอาจจะแบบว่าเหมือนสร้างชนเผ่าอะไรขึ้นมาเผ่าหนึ่งอาจจะไม่ต้องใช้ประเทศลาวหรือเปล่านะครับผมอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะฮะโอเคเราไปอ่านเนื้อหาข่าวกันต่อดีกว่านะครับล่าสุดแว่วมาว่าช่อง7เตรียมนำมารีเมคอีกครั้งวางตัวปุ๊กลุกฝนทิพย์ประกบคู่กับมิกทองระย้าเป็นครั้งแรกอันนี้คือข่าวเขาบอกเป็นครั้งแรกนี่คือข่าวเนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องเจ้าสาวจำยอมนะครับผมคือข่าวเนี่ยมีก่อนที่จะมีเรื่องเจ้าสาวจำยอมนั่นเองเขาเลยพูดว่าครั้งแรกนะครับแต่จริงๆแล้วคู่นี้เนี่ยเคยถูกจับวางไว้ในเรื่องนี้แต่ว่าได้เล่นเรื่องเจ้าสาวจำยอมก่อนนะครับผมบริษัทผลิตนั่นก็คือบริษัทพอดีคำส่วนข่าวลือนี้จะจริงเท็จแน่นอนแค่ไหนคงต้องรอทางช่องประกาศอีกทีนะครับ ทางข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์นะครับผมอยู่กับทางค่ายพอดีคำนะครับกับทางช่อง7สีนะครับแล้วก็วางตัวไว้เป็นปุ๊กลุกฝนทิพย์กับมิกทองระย้านะครับซึ่งปุ๊กลุกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหมดสัญญาไปกับทางช่อง7แล้วนะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันว่าใครนะครับผมจะมาประกบคู่กับมิกทองระย้านะฮะก็มาลุ้นกันสำหรับคุณเนี่ยอยากให้เป็นใครนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมกับละครเรื่องนี้นะครับผมเป็นละครแนวลี้ลับนะครับผมบูมีบูแอคชั่นด้วยแล้วก็มีแบบว่าผจญภัยโรแมนติกด้วยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าทำขึ้นมาเนี่ย CG พญานาคเนี่ยก็ต้องแบบต้องทำแบบสุดยอดมากๆนะครับผมถึงแบบว่าจะแบบปังๆเลยนะฮะเรตติ้งกระฉูดแน่นอนนะโอเคครับเรื่องราวที่ผมจะมาพูดก็จะประมาณนี้นะครับผมข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
แม่โขงมันรินมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คนที่มีชีวิตพิชิตได้คิดก่อนมันจะสาย
เธอ ว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
ไหลลงคดเคี้ยวไป ส่องใสทั่วพื้นดิน แม่คงที่ไร ริน แผ่นดินเป็นแดน เป็นแสนล้านผู้คน แม่น้ำที่ลินไหล ดึงใครหัวใจ ของคน สับสนไม่เคยพัง จุดหมายไม่รู้อยู่ไหน แม่น้ำในใจมันไหลมันเลี้ยวตามใจไฟหาไปพบมายาแห่งทุกข์และสุขใจ แม่คงมันลิ้นมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คนที่มีชีวิตผิดที่ได้คิดก่อนมันจะสาย ไหลลดคดเคี้ยวไป คือใจของคน เรา ไหลลึกยากคาดเดา บางคนมัวเมา บางคนพบความจริง แม่น้ำที่ลินไหล ดึงใครหัวใจ ของคน สับสนไม่เคยพัง จุดหมายไม่รู้อยู่ไหน แม่น้ำในใจมันไหลมันเลี้ยวตามใจไฟหาไปพบมายาแห่งทุกข์และสุขใจ แม่คงมันลิ้นมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คนที่มีชีวิตผิดที่ได้คิดก่อนมันจะสาย Yeah และสุขใจ แม่คงมันลิ้นมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คนที่มีชีวิตผิดที่ได้คิดก่อนมันจะสาย ไหลลงคดเคี้ยวไป ส่องใสทั่วพื้นดิน แม่คงที่ไร ริน แผ่นดินเป็นแดนเป็นแสนล้านผู้คน แม่น้ำที่ลินไหล ดึงใครหัวใจ ของคน
สับสนไม่เคยพัง จุดหมายไม่รู้อยู่ไหน แม่น้ำในใจมันไหลมันเลี้ยวตามใจไฟหาไปพบมายาแห่งทุกข์และสุขใจ แม่คงมันลิ้นมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คนที่มีชีวิตผิดที่ได้คิดก่อนมันจะสาย ไหลลดคดเคี้ยวไป คือใจของคน เรา ไหลลึกยากคาดเดา บางคนมัวเมา บางคนพบความจริงแม่น้ำที่ลินไหล ดึงใครหัวใจของคน สับสนไม่เคยพัง จุดหมายไม่รู้อยู่ไหน แม่น้ำในใจมันไหลมันเลี้ยวตามใจไฟหาไปพบมายาแห่งทุกข์และสุขใจ แม่คงมันลิ้นมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คนที่มีชีวิตผิดที่ได้คิดก่อนมันจะสาย Yeah และสุขใจ แม่คงมันลิ้นมันไหลไม่ย้อนสอนให้คนคิดให้คนที่มีชีวิตผิดที่ได้คิดก่อนมันจะสาย